หน่วยเหนือทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนยังติดต่อหน่วยเหนือไม่ได้เลยอะแป๊บหนึ่งฐานฉันหมด
นายกลัวขนาดนี้นายมาเป็นทหารนี่ไงสำรวจหรือยัง
ยังครับนาย
โอ้ไม่ขาฉัน
นายถูกยิงเหรอ
นาย มึงอะไรยิงกู
บอกมา
ติดต่อหน่วยเหนือด้วย
โอ้ หน่วยเหนือหน่วยเหนือตอนนี้มาด่วนเลยผมจอห์นคอนเนอร์จอห์นคอนเนอร์ไม่ไหวแล้วอยากให้ทุกท่านมาด่วนมาด่วนพิกัด34568ของหน่วยเหนือด่วนหน่วยเหนือด่วน ปากนะจอร์จ ไม่ฉันกลัวมากเลย
คนโทรมาตอนนี้ ฮัลโหลครับ มียอดเก็บไหมครับ อ๋อผมกำลังมาลบอยู่ครับเอาไว้หน้าบ้านเลยนะครับเด้อ อย่านะ ไมเคิลอย่า
อย่า
ไมเคิลอย่า
อย่า อย่า โอ๊ย
ไมเคิลอย่า อย่าไมเคิลอย่า
โอ้ยไหลขนาด นายผ่านอะไรมาบ้าง
ฉันผ่านกรมราชทัณฑ์มา
เป็นทหารราชทัณฑ์เหรอ
ติดคุก บางขวางคลองไผ่เขาพริก ฉันไปมาหมดแล้ว ฉันไม่มากลัวหรอก แค่สมรภูมิรบแค่นี้
อย่า